สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ พี เอ็ม AppleMan นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนัด uefa Champions League แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเยือนโมนาโก โดยฝั่งผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในมาในแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะ โดยโกจะเป็นจารุจิดอนนารูมาแบ็กซ้ายขวาใช้เป็นใช้เป็นจอห์นสโตนนิโก้โอไลลี่ เซนเตอร์ใช้ยัสโกกวาดิโอนและรูเบนดีอาร์กองกลางใช้โรดี้ ปีกสองข้างเบราโดซิวา เจเรมี่โดกู กองกลางมีซิชนี่ไรเดอร์ ฟิลโฟเดนหน้าเป้าใช้ฮาแลนด์ ส่วนโมนาโกเนี่ยมาในแผน สามสี่สองหนึ่ง นะ โดยโกจะเป็นโคน กองหลังมีซาลิซูไดเออร์ เคเลอร์ และกองกลางมีสี่ตัวรวมวิงแบ็กด้วยก็จะมีเตียต้า เทเซ่ คูลิบารี วานเดอร์สัน ส่วนกองกลางตัวรุกก็จะมีอาร์ซูฟาตินะ แล้วก็แล้วก็จะมีอาริกุเช่นะ กองหน้าเป็นบาโลกัน โดยเริ่มเกมมานะ โดยเจ็ดนาทีแรกเนี่ยก็เป็นโมนาโกได้บุกใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ยั้งนะก็บุกมาเรื่อยๆแมนซียังต่อบอลกันไม่ค่อยติด จนมาถึงนาทีที่ สิบสี่ แมนซีก็หาโอกาสได้จากยอสโกกวาดิโอนยกบอลให้ Erling Haaland ฮาแลนด์ก็กระดกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูไปกลายเป็นศูนย์ต่อหนึ่งทีมเยือนนำก่อนนะ แต่นำได้ไม่นานนะก็จะเป็นกองกลางของโมนาโกอย่างเทเซ่ปั่นไกลโคตรสวย ลูกนี้แบบเสียบสามเหลี่ยมเลย ผมว่า ให้โกระดับโลกยังไงรับไม่ได้เพราะมันเสียบสามเหลี่ยมขนาดนั้น และโมนาโกก็ยังมาแบบต่อเนื่องมาบุกใส่แมนซิตี้หลุดไปแล้วแต่ว่าเกือบโดนแมนซิตี้แต่ยังไม่เสียประตูในลูกนี้ มาถึงนาทีที่ ยี่สิบแปด ไรเดอร์ได้ปั่น แต่ก็เฉียดเสาไปนิดเดียวเกือบเข้า ก็ยังเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง ตอนนี้ และแมนซีนะก็หาทางเจาะได้อีกครั้งเกือบเป็นประตูก็โดยที่ฟิลโฟเดนเนี่ยลากเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ซัดไปชนคานเสียดายมากลูกนี้แต่ก็ยังเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะ ต่อมาแป๊บเดียวนาที สามสิบหก โอไลลี่ก็ลองซัดไกลไม่โดนเซฟได้ แล้วก็ปัดออกไปนะ แล้วต่อมานาทีที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยมีจังหวะที่น่าได้ประตูมากจากการที่ไรเดอร์ยิงแล้วโกของโมนาโกเนี่ยปัดออกมาฮาแลนด์เข้าไปซ้ำแบบน่าจะเข้านะแต่เข้าข้างตะข่ายยังไม่เป็นประตู ตอนนี้ก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วนาทีที่ สี่สิบสาม เนี่ยโอไลลี่ก็มีการเปิดบอลเข้ามาให้ฮาแลนด์ กระโดดเทคตัวอย่างสูงโหม่งเข้าไปเข้าเสาแรกกลายเป็น หนึ่งต่อสอง พอมาครึ่งหลังเนี่ยโมนาโกเหมือนเปลี่ยนแผนหรืออะไรไม่รู้นะทำให้แมนซิบุกขึ้นไปยากมาก แล้วก็จะมีนาทีที่ ห้าสิบแปด เนี่ยดอนนารุม่าได้เซฟนะ ส่วนนาทีที่ ห้าสิบเก้า ก็มีการเปลี่ยนตัวเอาโรดี้กับโดกูออก ซึ่งอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยเอาซาโยกับนิโก้โอนิโก้กอนซาเลสลงเนี่ยผมว่าตรงนี้แหละเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้เลย เกมก็ไม่มีอะไรฮะก็มีไรเดอร์ได้ยิง แต่ก็ไม่มีไม่มีชนเสาชนคานอยู่เงี้ยของแมนเชสเตอร์ซิตี้จนมานาทีที่ เก้าสิบ โมนาโกได้ ฟรีคิกนอกกรอบเขตยิงเข้ามานะ แล้วก็เป็นกอนซาเลสเนี่ยเอาเท้าไปเตะหน้าไดเออร์ จริงๆเขาโดนบอลก่อนแต่ก็การที่ยกเท้าสูงนี้ก็โดนจุดโทษแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า ไม่น่าเล่นนะลูกนี้การยกเท้าสูงในกรอบเขตโทษเป็นไม่มีใครเขาทำกันนะมีแต่แฮร์รี่แม็กควายที่เตะปอกบาอันนั้นนะแล้วก็เป็นไดเออร์เนี่ยที่มายิงจุดโทษเข้าไปชนะดอนนารุม่าได้ ทำให้เสมอกัน สองสอง แล้วก็จบเกมไปสำหรับเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอ โมนาโก สองสอง มาคุยถึงหลังเกมกันดีกว่า เกมนี้เนี่ยแมนซีทำการเหมือนจะขึงโมนาโกแต่โมนาโกไม่ได้รับลึกขนาดนั้นนะโมนาโกยืนออกมาจากกรอบเขตโทษนะไม่ไม่ได้เข้าไปทั้ง สิบเอ็ด ตัวอยู่ในกรอบเขตโทษทำให้แมนซีนี่เจาะขนาดเขาไม่ได้รับลึกยังเจาะยากเลยนะแต่ก็มีช่องได้ยิงบ้างได้ลองยิงไกลมากแต่การบุกเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายอะทำได้ยากมากเพราะว่ากองกลางของแมนซีจมอยู่กับกองกลางของโมนาโกทำให้การจ่ายบอลเนี่ยของโรดี้ลูเบนเดียหรือยอโก้กวาดิโอนะทำทำเกมเข้าไปยากนะต้องเล่น หนึ่งสอง กันไวแต่วันนี้ยังไม่ค่อยกล้าที่จะแทงเท่าไหร่มีจังหวะที่กล้าแทงเข้าไปแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้ผลสำหรับโมนาโกวันนี้ทำให้ต้องมีการใช้ความสามารถเฉพาะตัวอย่างฟิลโฟเดนเนี่ยได้การเลี้ยงเข้าไปมียอสโก้กวาดิโอยกบอลเข้าไปอย่างนั้นน่ะถึงจะผ่านไปได้ส่วนการให้จะให้ขึ้นริมเส้นผมมองว่าวันนี้โดกูไปไม่เป็นเลยเพราะว่าเขาโดนประกบติดแน่นเวลาโดกูไม่มีพื้นที่เล่นนะเขาก็จะฟอร์มไม่ออกแบบนี้เห็นมาในหลายๆนัดถ้าคู่แข่งประคองอ่ะโดกูจะมีโอกาสกระชากไปได้แต่โมนาโกเขาวางแผนไว้แล้วว่าช่วงนี้เนี่ยโดกูอันตรายเขาเลยเอาตัวมาประกบโดกูแบบกระชั้นชิดการมีจังหวะหนึ่งกวาดิโอน่าจะส่งบอลให้โดกูแต่ โดกูไปรอบอลก็ โดนวิ่งมาฉกบอลไปได้จากกองหลังนะทำให้โดกูนี้เล่นไม่ออกส่วนฝั่งขวาในเบนาโด เขาหมดหมดแล้วความสามารถในการเลี้ยงไปข้างหน้าเซนส์ในการส่งบอลจบสกอร์อะไรเงี้ยจากที่เขามีเท่านี้เขาลดลงมาเหลือแบบ เท่านี้แล้วไม่ค่อยกล้าเลี้ยงบอลนะมีแต่ม้วนแล้วก็ส่งกลับในวันนี้มีจังหวะไปข้างหน้าช่วงแรกๆเกมนะแมราโน่เนี่ยไปข้างหน้าบ่อยแต่ไปไม่ได้นะช่วงครึ่งหลังก็เลย ม้วนส่งกลับเป็นส่วนใหญ่ส่วนไรเดอร์ก็มีหายไปบ้างในช่วงเกมนะมีเหมือนหายไปเลยไรเดอร์เขามีจังหวะขึ้นลงสอดขึ้นไปอย่างเงี้ยแต่วันนี้สอดไม่ค่อยขึ้นนะมีจังหวะยิงก็เยอะนะแต่ยิงที่ยิงขว้างมาหลายนัดแล้วนะสำหรับไรเดอร์มียิงไกลยิงในกรอบฮาแลนด์ซ้ำไม่เข้าเป็นมาหลายนัดแหละสำหรับไรเดอร์นะผมว่าถ้าไม่มีก็แมนซีอาจจะแย่กว่านี้แต่มีเขาก็ดีอยู่แล้วนะแต่มันไม่เท่ากับที่เล่นกับวูฟนะอันนั้นคือน่าจะเป็นในวันที่เขา peak อะแต่ตอนเนี้ยก็คือทรงกลางๆของไรเดอร์ไรเดอร์ผมว่าก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละพลังงานในการวิ่งขึ้นลงการส่งบอลเขามี sense แต่ก็ยัง ไม่ดีเท่าตอนนั้นนะนะส่วนโมนาโกเนี่ยเขาการรับของเขาไม่ได้แบบรับอุดอะเขาเป็นการรับลอยด้วยซ้ำลอยแบบก็มีลูกที่เสียนั่นแหละก็คือลอยแบบ ฮาแลนด์วิ่งสวนเข้าไปได้โดกบอลเข้าไปแต่ก็มันก็ยากนะได้ลูกนั้นลูกนึงก็ถือว่ามีความสามารถเฉพาะตัวของฮาแลนด์ด้วยที่วิ่งฉกบอลไม่ได้แต่ที่เหลือเนี่ยเกมรับของโมนาโกคือเล่นดีมากยืนเป็นลายแบบสวยงามบุกเข้ายากมากสำหรับวันนี้แล้วพอแมนซิจ่ายเสียเลยนี่โมนาโกก็จะสวนมาแบบรวดเร็วแล้วก็ได้จบเกือบทุกรอบนะแต่มียิงออกบ้างยิงอะไรบ้างมาพูดถึงนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยว่าวันนี้ฟอร์มเป็นยังไงสำหรับดอนนารูม่าวันนี้ลูกที่โดนเนี่ยผมว่ามีแต่ลูกยากๆเซฟยากมากแต่ละลูกลูกแรกก็เป็นเทเซ่เนี่ยยิงเข้าสามเหลี่ยมไปแบบสามเหลี่ยมอะต้องไปดูภาพช้าแบบสามเหลี่ยมอะทำให้ดอนนารูม่าที่ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยไม่นึกว่าเทเซ่จะยิงในเสาแรกนะส่วนมากเขาก็จะปั่นปั่นเท้าเสาสองกันแต่วันนี้เทเซ่ปั่นเสาแรกทำให้ดอนนาเนี่ยขยับมาไม่ทันแล้วไม่ทันนะลูกนี้ส่วนกองหลังเนี่ยผมว่ากองหลังวันนี้ทำได้ดีเช่นรูเบนเดียสกับกวาดิโอเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้ มีการหลุดเข้าไปยิงมากนักขนาดทีมของโมนาโกเนี่ยมีแต่นักเตะฝีเท้าเร็วๆรับบอลแล้วมักจะตามไม่ทันสำหรับกองหลังแมนซิตี้นะเช่นจอห์นสโตนเนี้ยก็ตามไม่ค่อยทันปีกของโมนาโกอย่างฟาติอย่างไรเงี้ยผู้เล่นของเขาเร็วมากนะก็ต้องชื่นชมจริงสำหรับโอไลลี่ได้แอสซิสต์ไปลูกหนึ่งส่วนเกมรับวันนี้พลาดบ่อยผมเห็นว่าแบบส่งบอลพลาดบ่อยนะวันนี้แบบจับบอลเนี่ย การจับบอลของโอไลลี่วันนี้เพื่อนโยนมาให้และการจับบอลมันจับไม่ค่อยดีบอลชอบเลยตัวไปตลอดเลยนะโอไลลี่วันนี้ได้หนึ่งแอสซิสต์แต่เกมรับเนี่ยยังไม่ค่อยดีนะมาถึงโรดี้ผมว่าเขาคุมจังหวะเกมได้ดีเลยโรดี้เนี่ยก็เป็นสไตล์ของเขาวันนี้มีถ่ายบอลไปมาให้เปิดช่องให้ทีมได้นะแต่ก็ยังช้าหน่อยๆสำหรับโรดี้แต่ก็ทำได้ดีแล้วสำหรับการถ่ายเทบอลในวันนี้โดกูนี้ก็เล่นไม่ออกพูดไปแล้วใน เมื่อกี้นะโดกูเล่นไม่ออกเลยโดนประกบชิดตัวอย่างนี้ก็ต้องไปหาสไตล์ที่แบบเล่นสำหรับกองหลังมาประชิดตัวเงี้ยต้องไปหาวิธีสู้ไม้ได้ถ้าทำได้ก็จะเป็นการดีมากเพราะตอนนี้เขาจังหวะสุดท้ายเนี่ยดีขึ้นมากแล้วเลี้ยงหลบจี้เข้าไปเนี่ยก็ดีมากแล้วแต่การโดนประกบประชิดตัวเนี่ยไม่มีพื้นที่เล่นอันเนี้ยโดกูยังไม่ได้นะแล้วก็เพื่อนด้วยเพื่อนก็ไม่ค่อยส่งให้โดกูด้วยวันนี้ไปเน้นฝั่งขวาที่เบร์นาโดมากกว่า ก็มาพูดถึงแบร์นาโดเลยแบร์นาโดวันนี้ก็พูดไปแล้วแหละไม่ได้เลยแบร์นาโดมีจังหวะดีๆก็มีแต่ผมว่าวันนี้ฟอร์มยังไม่ค่อยดีสำหรับแบร์นาโดนะไรเดอร์ก็พูดไปแล้วว่าโอกาสยิงเยอะแต่จบไม่ได้นะหลายนัดแล้วก็ต้องปรับตัวในจังหวะจบสุดท้ายของไรเดอร์นะฟิลโฟเดนถ้าไม่มีโฟเดนวันนี้แบบหาช่องเจาะยากมากเพราะโฟเดน เลี้ยงในพื้นที่แคบๆเนี่ยสุดๆเลย เขากล้าที่จะบุกทะลวงเข้าไปนะในพื้นที่แคบๆ ถ้าวันนี้เป๊ปส่งออสการ์บ๊อบลงอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าออสการ์บ๊อบเนี่ยเขาชอบเลี้ยงพื้นที่แคบๆได้ดีนะ จะเห็นได้ในนัดก่อนๆก็คือเลี้ยงเข้ามาในริมเส้นเนี่ยเข้าถึงกรอบเขตโทษได้ตลอดสำหรับออสการ์บ๊อบแต่วันนี้ไม่ได้ลง แต่ก็จะเป็นโฟเดนเนี่ยที่ทำหน้าที่ที่ดีมากวันนี้ แต่โอกาสยิงไกลวันนี้ไม่มี เพราะว่ากองหลังโมนาโกแน่นปึ๊กเจาะยากนะส่วนฮาแลนด์สัญชาตญาณกองหน้าของแท้ มีโอกาสสองลูกทำได้สองประตูเลยสำหรับลูกแรกก็กระดกบอลเข้าไป อีกลูกหนึ่งก็เป็นโอไลลี่เนี่ยเปิดบอลเข้ามาแล้วก็หม่งเข้าไปสองสองหลังเกมก็จบเพียงเท่านี้เรามาดูสถิติการหลังเกมของการมาพบกันของสองทีมนี้ว่าเป็นไง การครองบอลเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ครอง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โมนาโก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ Expect Goal เนี่ยแมนซิตี้ หนึ่งจุดห้าสี่ โมนาโก หนึ่งจุดสี่ห้า แล้วแมนซิตี้ก็ทำได้แหละใน Expect Goal เลยโมนาโกก็ได้เหมือนกันนะ Expect Goal น้อยกว่าแต่ก็ทำได้เหมือนกันในสองลูก โอกาสยิงแมนซิตี้เนี่ย สิบแปด ครั้งโมนาโกแค่ แปด ครั้งนะ และโอกาสที่น่าจะเป็นประตูก็เป็น โมนาโกสามแมนซิตี้สองครั้ง ลืมพูดถึงคนนี้ตัวสำรองคนนี้ที่ยกเท้าอย่างสูงนิโก้กอนซาเลสคือลงมาผมเห็นนะว่าเล่นดีนะ ตัดบอลตัดเกมนะวันเนี้ยถ่ายบอลดีดีกว่าโรดี้อีกอะที่ผมเห็นนะแบบว่าความคิดเห็นส่วนตัวก็คือดีกว่าโรดี้อีกลงมาถ่ายบอลดีตัดบอลดีบอลไปข้างหน้าตลอดเสียลูกเนี่ยยกเท้าสูงนาทีเก้าสิบในกรอบเขตโทษไม่น่ายกนะทำไมไม่เอาหัวโหม่งไม่เข้าใจแต่มันไกลแล้วผมเข้าใจว่าถ้าไม่เอาขาตัดบอลไว้ไดอาจจะโหม่งเข้าไปเลยก็เป็นได้นั่นแหละก็เป็นจังหวะที่คิดไม่ทันของกอนซาเลสมั้งก็เลยเสียจุดโทษไปลูกนี้ก็ทำให้โดนด่ากระจายเลยในเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กกลุ่มลงกลุ่มไลน์เรียบร้อยสำหรับกอนซาเลสวันนี้ก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าจะเป็นนัดพรีเมียร์ลีกนะก็รอดูกันได้แล้ววันนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ